คำชี้แจงนะครับของมหาดไทยนะครับของกรมการปกครองนะครับมาแล้วนะครับหลังจากที่เราตามงานมาร่วมเกือบ ปีครึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับ1 ปีครึ่งนะครับใช้เวลาติดตามนะฮะ ประเด็น ชี้แจงข้อเท็จจริงกรณีการร้องเรียนของกลุ่มองค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อเสรีภาพอปปสนะครับ ข้อหนึ่งก่อนเลยนะครับ พระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลาม ประเด็นนะฮะพ.ศ. 2540 พระราชบัญญัติส่งเสริมกิจการฮัจญ์พ.ศ. 2524 และพระราชบัญญัติธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยพ.ศ. 2545 เข้าข่ายฝ่าฝืนและละเมิดรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 นะฮะเราให้ตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ อ่ะมาดูคำตอบนะครับ คำตอบกับข้อเท็จจริงนะครับของเขานะฮะ เขาบอกว่าการประกาศใช้พระราชบัญญัติทั้ง3ฉบับก็เพื่อกำกับดูแลการดำเนินกิจการศาสนาอิสลาม รวมทั้งอำนวยความสะดวกและดูแลคนไทยผู้นับถือศาสนาอิสลามในการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ และได้กำหนดให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้รักษาการตามกฎหมาย ดังนั้น ภารกิจเกี่ยวกับศาสนาอิสลามจึงเป็นภารกิจหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยและในกรณีพระราชบัญญัติธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยพ.ศ. 2545 โดยพระราชบัญญัติดังกล่าวถูกประกาศใช้เพื่อการประกอบธุรกิจทางการเงินในระบบสถาบันการเงินโดยทั่วไปผูกพันอยู่กับระบบดอกเบี้ยอันขัดหรือแย้งกับหลักการของศาสนาอิสลามซึ่งห้ามมิให้ดำเนินธุรกิจทางการเงินที่ผูกพันกับดอกเบี้ยจึงจัดตั้งธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยขึ้นเพื่อประกอบธุรกิจทางการเงินและประกอบกิจการอื่นให้สอดคล้องกับหลักการของศาสนาอิสลามโดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นผู้รักษาการตามกฎหมายซึ่งพระราชบัญญัติทั้ง3ฉบับมิได้ขัด ต่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช2504 2560แต่อย่างใด นะครับ อ่ะ ฟังคำตอบมาแล้วนะฮะเรื่องกฎหมายนะครับว่าเขาบอกว่าไม่ขัดรัฐธรรมนูญส่วนเรื่องธนาคารอิสลามเนี่ยก็คือตั้งขึ้นมาเพราะว่าจะได้ ไม่ขัดกับกฎขัดกับคำสอนในอิสลามเรื่องของไม่ให้มีดอกเบี้ย อ่ะผมถามความสมัครใจเลยครับใครจะตอบเรื่องนี้ก่อนครับ
พรบอิสลามที่ออกมานี่ครับ มันเป็นเรื่องส่วนที่นับถือของส่วนตัวเรื่องส่วนตัวที่ศรัทธานะเกี่ยวกับศาสนาอิสลามแต่การออกพรบอย่างปี 2540 2514 ก่อนที่ฮัจญ์ธนาคารอิสลามพวกนี้นะใช้งบประมาณหลวงคือภาษีคนทั้งประเทศครับ ไป ส่งเสริม เฉพาะคนนับถือศาสนาอิสลาม ศาสนาเดียวมันไม่เป็นธรรมครับถ้าไม่เป็นธรรมอย่างนี้ก็ผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญอยู่แล้วเพราะไปส่งเสริมเฉพาะ ศาสนาเดียวคือศาสนาอิสลามใช่ไหม และยังกิจการฮัจญ์ก็เอา รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในการประกอบพิธีฮัจญ์ซึ่งเป็นเรื่องของคนนับถือศาสนา เป็นแต่ละบุคคลเนี่ยมีความเชื่อศรัทธาแต่ละบุคคลคนศาสนาอื่นเขา ก็ไม่ได้เอารัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยไปเป็นประธานในการไปประกอบพิธีทางศาสนาอย่างศาสนาพุทธเราก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเลย งบประมาณหลวง ภาษีเราอย่างพุทธเรานะก็ไม่ได้มายุ่งเกี่ยวเงินภาษีด้านนี้ไปสร้างวัดสร้างเหมือนสร้างมัสยิดของศาสนาอิสลามนะเขา ใช้งบประมาณของภาษีเราไปทำนะแต่ศาสนาพุทธเราได้ความศรัทธาในการบริจาคเนี่ยต่างๆกับตรงนี้ครับ คือสิ่งใดถ้าคุณไม่ทำจุดเด่นมาให้เห็นคือไม่เอา งบประมาณหลวงไปใช้ประโยชน์ครับหรือเอาข้าราชการไทยไปใช้ประโยชน์ไปรับใช้นี่เราก็จะไม่มาร้องเรียนหรือว่า มาให้คุณได้ตอบปัญหาแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นคุณเอางบประมาณหลวงแล้วก็ใช้ข้าราชการไทยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ไปบริการศาสนาของคุณนี่แค่เอาเงินภาษีของรัฐบาลกับภาษีของประชาชนไปตั้งนะมันถึงจะถูกต้อง เพราะว่า เงินภาษีของเราเป็นเงินส่วนกลางนะครับถ้าพูดแบบเป็นเงินส่วนกลางมันต้องใช้เพื่อส่วนรวมหรือส่วนกลางเท่านั้นไม่ใช่เอาไปให้เฉพาะอิสลามแบบเดียว อย่างนี้ผิดหลักกฎหมายรัฐธรรมนูญอยู่แล้วไม่เป็นกลางไม่เป็นธรรม